อ่ะสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้นะครับกะมายามอีพ่ออ่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็ให้อีพ่อแนะนำตัวก่อนนะครับว่าอ่าอีพ่อชื่อชื่อเสียงเรียงนามอีหยังนะครับอยู่จังหวัดใดอำเภอใดนะครับผมมื้อนี้บ่าวหัวยองก็มาเยี่ยมอีพ่ออ่าอีพ่ออ่าอีพ่อชื่อว่าจังไดครับ
โอ้นี่ก็ชื่อณรงค์เด้อ
อ่า
เออ
อ่าบ้าน
อยู่บ้านหนองแวง
อ่าหนองแวง
อำเภอศรีเชียงใหม่เออตำบลตำบลมันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่
โอ้ศรีเชียงใหม่ อ๋อมาไก่มาไก่มื้อนี้บ่าวหัวยองอุดรธานีครับ
จังหวัดหนองคาย อืม
มาเยี่ยมอีพ่อณรงค์นะครับอยู่อ่าอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ เพิ่นสนใจเป็นโต เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับพอดีก็ได้ไปจองกันเรียบร้อยแล้วก็เลยออกมาสัมภาษณ์อยู่ทุ่งนาอากาศเย็นๆนะครับเพราะว่าในบ้านอาจจะฮ้อนนะเนาะพ่อฮ้อนช่วงเนี้ย
เอออยู่บ้านฮ้อนหลายอยู่บ้าน
อ่าช่วงในบ้านก็อาจสิฮ้อน แต่ตอนนี้อ่ะทางอีพ่อนี่ทางทางนี้ส่วนมากก็เจ้าเฮ็ดอีหยังซะส่วนหลายพ่อพวกเกษตรเกี่ยวกับเกษตรครับ
ส่วนมากมันสิเป็นมีแต่พวกข้าวหลาย พวกผักสวนครัว
อืม อ๋อ
ผักสวนครัว
บัดนี้เขาเขาปีหนึงปีหนึงเนี่ยพ่อได้หลายปานใดครับเขา แต่ละปี
แต่ละปีห้วยคันนาหลายก็ได้หลายหั้นแหล้วเออเฮ็ดนาหลายก็ได้หลายเออเฮ็ดน้อยก็ได้น้อย
อ๋อ อ่าปีนี้อ่ะ ปีปีนี้อีพ่อเฮ็ดข้าวนาปังนี่อ่าประมาณ ประมาณห้าสิบกว่าไร่ได้ยินข่าวมาเนาะ
ประมาณประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบกว่าไร่
เอ่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แกมเข้าไปเกี่ยวกับเอ่อส่วนมากสิเป็นพวกเอ่อเป็นผักเป็นข้าวโพดเป็นว่าพ่อทางนี้
เป็นผักข้าวโพดเออเป็นผักเป็นข้าวโพด
เออ นะครับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ผมบอกได้ว่าขึ้นชื่อนะครับว่าข้าวนาปังแม่นบ่พ่อ
ครับ
ข้าวนาปังซะส่วนหลายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องไม้เอ่อเครื่องมือการเกษตรนะครับทางทางเอ่อ เอ่อศรีเชียงใหม่เนี่ยอาจอาจจะบ่ได้พร้อมปานใดนะพ่อเนาะตาม
ยังยังบ่มีครบปานใด
อืม
บ่ครบมันมีน้อยมันมีน้อยอยู่
อ่ามีหน่อยนะครับ พอดีครับมาเห็นบ่าวหัวยองอ่าอิเซกิอุดรธานีนะครับมื้อนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ
อืม
ยิงตรงมาแนะนำเลยครับผมมาจากอุดรยิงตรงขึ้นหนองคายนะครับ เขาอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับมื้อนี้ก็เลยมา นั่งคุยกับพี่พ่ออยู่นี่ก็ได้หลายชั่วโมงแด่แล้วนะครับถึงเซ็นใบจองกันเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยอยากให้พี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจแทรกเตอร์อิเซกิหรืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรนะครับผมอ่าก็ทักมาหาบ่าวหัวยองได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับอีพ่อทางอีพ่อณรงค์เนี่ยสิฝากพี่น้องทางแฟนคลับแฟนเพจอ่าเป็นยังไงเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรช่วงนี้ครับผม
เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่มีหลายแหล้วพวกอีหยังก็อี
อ่า ของอิเซกิ
ของอิซากินี่อืมเพราะว่ามัน
อ่าครับผม
มันมันก็ขึ้นมาใหม่เหรอ
อ่าตัวนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่นี่เพิ่งขึ้นมาทางอ่าหนองคายคุณพ่ออ่า
จังว่าก็ ครับคิดว่าคิดว่าสิเอามาทดลองลองเบิ่งว่าซั่น
อ่
จะมาทดลองลองเบิ่งมันจะมันสิเป็นจั่งใดสิดีบ่เออ
นะ ครับผมครับผมแต่มื้อนี้อ่าบ่าวหัวหยองก็ขอขอบคุณนะครับอ่าอีพ่อณรงค์นะครับพอดีเพิ่นอ่าสนใจนะครับผมก็เลยขึ้นมาหาเพิ่นอยู่อยู่บ้านนะครับพอดีมื้อนี้ก็
เออ
มีหลายอย่างหลายแนวที่มันแนะนำอีพ่อนะครับอ่าทางอีพ่อณรงค์นะครับแต่ว่าท่านใดนะครับอยากเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวอิเซกิคืออีพ่อณรงค์ก็ทางเฮาก็ยินดีนะครับผมอ่าอีพ่อมื้อนี้อ่าอากาศทางนี้จักองศา
โอ้มื้อนี้มันแม่นสามสิบเก้าองศาพุ่นบ่มื้อนี้
อ่าสามสิบเก้าองศาแต่พอเบาหัวหยองมากครับเหลืออยู่ยี่สิบเก้าอากาศเริ่มเย็นขึ้น
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามื้อนี้เอาความรู้ดีๆนะครับ
อืมมื้อนี้มีลมแหน่หน่อยหนึงมื้อนี้
อ่าเอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับเกษตรมาฝากอีพ่อทางศรีเชียงใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวหัวหยองนะครับจะอ่าส่งคลิปนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับในอ่า บริเวณนะครับในสวนในนาของอีพ่อณรงค์ให้เบิ่งอ่าท่านใดนะครับอยากเป็นเกษตรคืออีพ่อณรงค์นะครับเฮ็ดแบบใดเนี่ยสอบถามได้ อีพ่อณรงค์โดยตรงก็ได้หรือยิงมาหาอีพ่อณรงค์เนี่ยอยู่บ้านเดียวกับพ่อ
อยู่บ้านโคกหนองแวง
โคกหนองแวงครับบ้านโคกหนองแวงตำบลพ่อตำบล
ตำตำบลพันพร้าว
พานพาวเด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอศรีใหม่
อ่าอำเภอศรีเชียงใหม่ก็เข้ามาเบิงมาแย้งเบิงครับอีพ่อเรายินดีนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับปลูกผักปลูกมีปลูกอย่างไรอย่างไรแนวอีพ่อเฮ็ดหลายอย่างเด้อพี่น้องอ่าอ่าท่านใดนะครับผมบอกเลยว่าอยากเข้ามาเบิงอ่า เกี่ยวกับเกษตรนะครับอีพ่อณรงค์ก็ยินดีนะครับทางทีมงานอิเซกิของเฮาก็ยินดีเป็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทุนแรงให้คือเก่าเช่นเคยนะครับเอาเป็นว่าผมสองคนนะครับบ่าวหัวยองกับอีพ่อณรงค์ก็ขอลาก่อนในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวยองขอลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ